สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงลาลาลินสุขนันทีเลขที่ 26 ชั้นป 2/4 วันนี้หนูจะมาร้องเพลง ไม่ใช่นางเอกค่ะ สีดาไม่ใช่นางเอกเพราะใจอักเสบแต่เรื่องความรัก แล้วยายต้องมาอกหักแค่เข้ามาพักแล้วก็จากไป ไม่เคยสมหวังในสักคราเพอรามของฉันอยู่ที่ใด คงต้องเดินด้วยไฟเท่านั้นใช่ไหมจะได้พบกัน ที่ผ่านมาเจอแต่รักที่ไม่จริงใจ มีน้ำตาเป็นทุกครั้งที่ต้องเสียใจ กาลเวลาพาผู้คนเข้ามาทำร้ายใจ สุดท้ายก็เป็นฉันที่จะเหงา ได้แต่มองคนมีรักอยู่รอบๆกาย แล้วทำไมข้างกายเราจึงต้องเดียวดาย อีกกี่ทีอีกกี่ทางที่จะต้องเริ่มใหม่ จะมีรักดีๆอย่างใครเขา สีดาไม่ใช่นางเอกเพราะใจอักเสบแต่เรื่องความรัก เราใหญ่ต้องมาอกหักแค่เข้ามาพักแล้วก็จากไป ไม่เคยสมหวังในสักคราเผลอรามของฉันอยู่ที่ใดคงต้องเดินลุยไฟเท่านั้นใช่ไหมจะได้พบกัน ฟ้าคอยเอาใจแล้วก็คอยดูแลแต่ได้โยนทิ้งไปแบบไม่เคยรู้แลใครใดฉันเลือกเขาไม่ใช่ฉัน ดักทูบสอบรามปักกลงกลางใจถึงมาสีดาไม่เคยมีผู้ใด สวัสดีค่ะ